อ่ะแต่แม่งก็มีเชือกเว้ยแบบกั้น
ค่ะแล้วตอนนี้รถก็ชนนะคะแล้วบูก็เดินตกน้ำ
กั้นอย่างนี้เว้ย
เอาบูเล่าใหม่รู้ว่าเมื่อกี้บูไปซื้อบุหรี่เป็นไงต่อ
ตกนะ
หายลงไปทั้งตัว
กูมีเรื่องเว้ยเมื่อกี้มีเรื่องแบบแบบแบบมีเรื่องกับใครแบบน้ำกันตอแป๊ใส่เออ
มีเรื่องกับวินด้วย
เฮีย
มีเรื่องวินคือกูเดินไปเว้ย
กูแบบโคตรอายอ่ะไอ้เฮีย
กูลงไปทั้งตัว
ลงไปทั้งตัว
กูลงไปทั้งตัวแล้วแล้วแล้วเปียก
เฮ้ยมึงระวังโดนรถชนเนี่ย
น้ำดำ
เออ น้ำแล้วมันต้องว่ายน้ำขึ้นมา
แล้วค่ะ
จริงเหรอ
เออ
เออไอ้เฮียกูลงไปแบบเลยเอวกูอ่ะ
ไม่ไม่
คือกูเดินเดินอยู่แล้วแบบไอ้เฮียน้ำท่วม
แล้วทำไมข้างบนมันเปียกอ่ะ
น้ำท่วมเว้ยแบบเฮ้ยไอ้เฮียแม่งมองไม่เห็นทางเว้ยแล้วก็วบ หายไปเลยกูขึ้นมาทันทียัดแม่ไอ้เชี่ย ผมโคตรอาย
เฮ้ย มึงจริงเหรอวะ
ถึงเปียกเพราะอะไร
ฮะ
ทำไมข้างบนมันเปียก
ตอนแรกกูไม่เชื่อเว้ย
กูไม่เชื่อ
กูพยายามจับเฮ้ยแม่งเปียกแม่งเปียกตัว
มึงมันบอกข้างบนเปียกเพราะอะไรข้างบนเปียกเพราะอะไรมึงข้างบนเปียกเพราะอะไร
ต รงนี้ไม่เห็นเปียกเลย
แฟลช
ตรงนี้ไม่เห็นเปียกเลย
ขึ้นมา มันแบบข้างนึงก็ไม่เปรี้ยวแบบมันเหมือนแบบลงไปแบบครึ่งแบบรีบขึ้นมา คือแบบพอลวกปุ๊บขึ้นมาเลยแบบเชี่ยแบบ
อ๋อ
มันวูบ
วู้ วะ
คือกูกล่าวไว้แล้วว่าไอ้ตรงที่แม่งมีเฮียที่กั้นอ่ะแม่งต้องมีหลุมแล้วกูก็เดินแบบค่อยๆเว้ยไอ้เฮียเดินเดินเดิน
แล้วคนแถวนั้นอะ
เดินจนแบบเออไอ้เฮียแม่งคงไม่มีหลุมละกูเดินแล้ว
เปียกไม่ได้
แล้วคนแถวนั้นว่าไง
คือตอนนั้นรถมันบังพอดีเว้ย
แล้วเมื่อกี้หน้ามันนิ่งมากเฮ้ยกูมีเรื่องเว้ยกูก็แบบเฮ้ยใครแบบ
คือวินมอไซค์มันมองกูเดินแล้วเว้ยกูว่าไอ้เฮียแม่งต้องมีเฮียอะไรแน่เลย
ว่ามันรู้เว้ย
เออแล้วกูก็เดินไปตามทางแล้วคือรถบัสแม่งบังพอดีพอบังปุ๊บกูล่วงเลยเว้ยล่วงขึ้นมารถบัสออกไปเว้ยแล้วคือกูไม่เปียกตอนแรกกูออกมานี่คือแบบชุ่มอ่ะแล้วแบบวินมอไซค์แม่งแบบ กูก็เดินดุ่มเข้าไปวินเลยพี่เมื่อกี้ผมตกตรงเมื่อกี้พี่ขอน้ำล้างหน้าหน่อย เอาเอาเอาเลยเอาเลย สัตว์
คู่กรณีคู่กรณี
เฮียกินน้ำกินน้ำ
เมื่อกี้แม่งเดินมาเว้ยกูมีเรื่องเว้ยกูก็แบบ
กูเห็นแล้วกูนึกว่ามันไปตีกับใคร
มอไซค์แม่งเออ
ไม่กูเห็นผมมันเปียกกูคิดว่ามันไปฟัดใครมา
กูว่าเพราะเมื่อกี้เราคุยเรื่องบุหรี่กันใช่ป่ะ
นายบอกว่าให้กลับเถอะ
กูขอล้างหน้าดิ
อย่าถ่ายต่อเลย
ฮะอ๋อ
มีเทน่ะ
วันนี้มันวันเฮียอะไร
แต่มันถ่ายต่อก็ได้นะเว้ยมึงเผื่อเผื่อแบบเวลาไม่พอ เกมเสร็จมันก็ไม่มีอะไร ตอนแรกกูไม่เชื่อมันกูก็จับตัวเฮ้ยบูมันเสียงตัววะ
ไอ้เหี้ยมันเปียกจริงกูเดินมาทำไมมึงเปียกอย่างนี้
กูมีปัญหานิดหน่อยเฮ้ย
แล้วหน้ามึงซีเรียสมากอ่ะ